สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนู๋ปุ้ย channel นะคะ วันนี้ปุ้ยก็ไม่ได้มาทำคลิปอะไรเยอะนะคะ วันนี้ปุ้ยก็ขอทำคลิปดูเพลินๆนะคะ ตอบคำถามพี่ๆน้องๆ FC นะคะ ว่าปุ้ยหายไปไหนมา ทำไมไม่ลงคลิป ทำไมไม่ทำที่เหลือให้เสร็จนะคะ แล้วก็ไม่เข้ามาตอบคอมเมนต์นะคะ เนื่องจากปุ้ยนะคะ แยกกับแฟนนะคะ เพราะว่าแฟนต้องไปทำงานต่างพื้นที่นะคะ ปุ้ยก็ต้องเลี้ยงลูกเองนะคะ แล้วก็บวกกับการทำงานของเราเองด้วยนะคะ ปุ้ยก็เลยยุ่งไม่มีเวลาช่วงหลังๆมานะคะ ปุ้ยก็รับสมัครพนักงานนะคะ ซึ่งมีน้องเข้ามาช่วยสองคนนะคะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มมีเวลานิดหน่อยนะคะ ปุ้ยก็จะพยายามทำคลิปลงบ่อยๆนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC นะคะ ที่ก็ยังติดตามกันอยู่นะคะ แล้วก็รอดูผลงานของปุ้ยอยู่นะคะ ปุ้ยก็ยังทำของขายเหมือนเดิมนะคะ ไก่ย่าง ส้มตำนะคะ ลูกชิ้นทอด ปุ้ยยังทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีน้องๆมาช่วยนะคะ ปุ้ยก็ให้น้องเข้างาน 9 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะ รายละเอียดงานก็ทำตามที่เราทำเลยค่ะ เราก็จะไม่ซีเรียสกับงานเท่าไหร่นะคะ เราก็จะทำไปคุยไปด้วยกันแบบนี้นะคะ น้องๆก็จะเป็นคนเตรียมผักนะคะ แล้วก็เตรียมส่วนผสมทุกอย่างรอปุ้ยกลับมาจากตลาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นวันนาใหญ่นะคะ ที่ปุ้ยใช้ขายทุกวันนะคะ จะเป็นหมูธรรมดา เนื้อเอ็น แล้วก็เนื้อธรรมดานะคะ ค่ะทุกคน เราก็จะเสียบไปเลยนะคะ สี่ลูกค่ะ นี่เสียบไปเลย เพราะว่า 1 กิโลนะคะ ก็จะเสียบได้อยู่ที่ประมาณ 14 หรือ 15 ไม้นะคะ แล้วแต่ถุงนะคะ เพราะว่า 1 ถุงมี 1 กิโลเนาะ ราคาอยู่ที่ประมาณกิโลละ 85 บาทนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ปุ้ยก็ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องอีกคนลานะคะทุกคน ปุ้ยก็ต้องรีบเสียบลูกชิ้นนะคะ เพื่อที่จะไปช่วยน้องเสียบไก่ข้างหลังอีกนะคะ สองกะละมังค่ะ ซึ่งลูกชิ้นนะคะ เราก็เสียบอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าไม้อยู่แล้วนะคะทุกคน ถ้าเราช้านะคะ ลูกค้าข้างนอกก็จะรอนะคะ เพราะว่าเขารู้เวลาว่าเราจะต้องออกไปประมาณ 3 โมงนะคะ ซึ่งเราก็ต้องไปย่างอีกนะคะ กว่าจะเสร็จลูกค้าก็จะยืนรอนะคะ เราจะทำไม่ทันนะคะ เพราะว่าข้างนอกเวลาลูกค้ามานะคะ เราต้องขายทั้งสองอย่างพร้อมกัน ทั้งย่าง ทั้งทำส้มตำด้วย ทั้งทอดลูกชิ้นด้วยนะคะ วันนี้เราทำกันสองคนก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะ ทั้งหน้าร้าน เดี๋ยวว่างๆนะคะ ปุ้ยก็จะไปถ่ายวิวหน้าร้านให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าการขายของเราเป็นยังไง ลูกค้าเยอะไหม คลิปหน้าปุ้ยจะทำลงให้ดูนะคะทุกคน ส่วนคนไหน พี่ๆ คนไหน น้องๆ คนไหนอยากได้สูตรอะไรนะคะ ทักมานะคะ หรือคอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ อันนี้ลูกชิ้นมันเหลือสามลูกนะคะ เราก็ใส่ไม้ละ 5 ไปเลยค่ะ แถมให้ลูกค้า นี่ อันนี้ก็ที่ปุ้ยแกะอยู่ก็จะเป็นปูอัดจัมโบ้นะคะ ปุ้ยก็จะขายอยู่ไม้ละ 10 บาทเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ แกะเปลือกกองไว้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ เพราะว่าเราจะช้าไม่ได้นะคะวันนี้ ค่ะ นอกจากปูอัดแล้วนะคะ ก็ยังมีทอดมันปูนะคะ ทอดมันปลากรายนะคะ แล้วก็ไก่กะเพรานะคะ เต้าหู้นะคะ ที่ปุ้ยขายเยอะมากค่ะ ก็จะเอาหลายๆ อย่างมาคะกันนะคะ ก็จะมีจ้อด้วยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะบอกนะคะว่าจ้อเราจะต้องตัดยังไง เสียบยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจ้อหยกนะคะ สีเขียวที่ลูกค้าเรียกอยู่หน้าร้านนะคะ คือจ้อหยก ปุ้ยจะเอามาตัดให้ได้หกชิ้นนะคะ แต่ปุ้ยจะเสียบแค่ไม้ละ 5 เนาะ เพราะว่าแพ็คหนึ่งนะคะก็จะมีห้าแท่งนะคะ ปุ้ยก็จะมาตัดให้มันได้แพ็คละหกแท่งนะคะ อันนี้เป็นจ้อปูนะคะ ตัดเหมือนกันเลยค่ะ ตัดให้ได้หกชิ้นนะคะ แต่ว่าเวลาเราเสียบ เราเสียบแค่ห้านะคะ แพ็คหนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ 38 บาทค่ะ ปุ้ยก็จะตัดให้ได้หกไม้ก็คือจะได้ 60 บาทนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวสักพักปุ้ยจะพาไปดูนะคะ น้องหนีบไก่อยู่ข้างหลังนะคะ เราช่วยกันเตรียมนะคะ นี่ ปุ้ยก็จะทำกองไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็มาเสียบแป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโครงไก่นะคะ โครงไก่แดงย่างนะคะ ปุ้ยก็จะเสียบเหมือนเดิมเลย เอาหนังใส่แล้วก็เอาลวดมัดไว้นะคะ เวลาไปย่างจะได้ไม่หลุดออกจากไม้เนาะ อันนี้น้องก็ใกล้จะเสียบเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ ข้างหลังก็จะเป็นนี่ไงเนื้อไก่นะคะ แล้วก็หนังไก่ของเรา แล้วก็อีกกะละมังหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพวกเครื่องในไก่นะคะ ปุ้ยก็เสียบขายไม้ละ 10 บาทเท่ากันนะคะ ก็พี่ๆ คนไหนนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ก็อยู่ด้วยกันไปยาวๆ นะคะ มีอะไรปุ้ยก็จะอัปเดตเรื่อยๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ